A quick kiss, breathing down my neck, she had me wrapped around her wrist. I tried to break loose, tight grip, knocking me unconscious when she bit up on her lip. It was a lost cause, a fast fight. She ain't taking any prisoners, and she's just playing loaded up bullets with my blood in the round. Yeah, she's a sweet six shooter, she knows how to get down until the kickback. When my heart is the ground, she said, "You think you're so tough, baby, put your hands up." Loaded up bullets with my blood in the round. Yeah, she's a sweet six shooter, she knows how to get down until the kickback. When my heart is the ground, she said, "You think you're so tough, baby, put your hands up." Yeah.
เอาละครับสวัสดีทุกคนนะผมตอนนี้คุณก็อยู่กับรายการ MG ด้วยนะตอนนี้คุณอยู่กับเด็กเกม Five Nights at Freddy's 3นะครับผมนะฮะผมตอนนี้ก็ โอ้ยนะครับผมนะ <laughs> ไม่คือถ้าได้ยังไงครับผมนะตอนนี้ณจุดนี้ครับผมนะภายในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ซึ่งจะเป็นวันเกิดของผมนะครับผมนะก่อนหน้านี้ผมก็ต้องเล่นเคลียร์ให้จบซะก่อนนะฮะภายในวันเกิด 29 พฤษภาคมเร็วๆนี้ครับผมนะฮะซึ่งก็จะถึงแล้วนะก็ตอนนี้ก็ต้องเริ่มกันไปพังๆก่อนขอเริ่มคืนแรกเลยโอเค <sighs> คืนแรกนะครับผมลดเสียงแป๊บ <coughs> โอเคครับผมนี่ทำไม่ดี
Hey, glad you came back for another night. I promise it'll be a lot more interesting this time.
ผมเล่น อะไรดี
We found some
เล่นอะไรดี
great new relics over the weekend,
ว่า ผมนี่ กด reset all รวดเลย
and we're out tracking down a new lead right now. So,
<laughs>
let me just update you real quick, then you can get to work. Like, the attraction opens in like a week, so we have to make sure everything works and nothing catches on fire. When the place opens, people will come in at the opposite end of the building and work their way toward you and past you and out the exit.
โอ้เพิ่ง ตีหนึ่งอย่างไว เลย โอ้ ยเล่น ตามเดิม นะฮะ
Yeah, you've officially become part of the attraction.
ยังไม่มีอะไร special
You'll be starring as
พิเศษ นะครับผม
a security guard.
เพียงแค่
So not only will you be monitoring the people on the camera as they pass through, you know, to make sure no one steals any.
คืนแรก นะฮะ ผม โอ้โห ไปทีนี่มึงบรรยากาศเงียบเลยสัตว์หายแสบเฮ้ยเหมือนภาพจะสั่นแต่แม่งไม่เห็นมีเกิดเหี้ยอะไรสักอย่างเลยโอ้ฮัลโหลฮัลโหลหน่อยสิฮัลโหลสิลูกพ่อลูกพ่อลูกพ่อ Springtrap โยโยได้ข่าวว่ามีคนตายในนั้นใช่ไหมโดนหนีบตายใช่ไหมนะได้ข่าวอยู่หลบหนีพวกตุ๊กตาและแม่งเสือกไปหลบที่ดีๆไม่ชอบจะศพดันเสือกซ่อนอยู่ในตุ๊กตากระต่ายสีทองเป็นไงล่ะตาย ตัวแม่งใหญ่สัตว์ไอ้เหี้ย โอ้ย ที่เขาว่านี่บีบเล่นได้แต่ว่า <laughs> ในโทรศัพท์มันได้ที่ไหนครับ มันต้องแบบคอมดิเฮ้ยแหม อันนั้นนั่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 นนะไอ้เหี้ยโอ้โห เฮ้ย อย่ามาแกล้งกันเลยเพิ่งจะตี 3เองโอ้โห เฮ้ย พัดแป๊บ ร้อน อากาศช่วงนี้มันร้อนนะผมฤดูร้อนช่วงนี้ พฤษภามีนา เอ้ยมีนาเมษาพฤษภามิถุนาพฤศจิกากรกฎาสิงหาร้อน มาผมโอกาสฝนตก นะผมอาจจะเป็นไปได้ยากนี่คือการพยากรณ์ <laughs> นี่คือการพยากรณ์อากาศจากMG Raiden นะครับผม <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งปากพันและไอ้สัตว์ โอ้ย6 นาทีกว่า ผมนี่ ยกยก ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอ้าย เฮ้ย เมื่อจะเริ่มจริงจังสมาธิเนี่ยฮะ อ้าว6 โมงแล้ว เย้ ตึ๊ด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 มาคืนมาเสร็จปุ๊บจะแถมคืนพิเศษเป็นโหมด Nightmare ซึ่งก็เป็นคืนที่6กับคืนที่7นะฮะผม เอาละเดี๋ยวเวลาเรียกตาย มาลูกพ่อ ลูกพ่อลูกพ่อเร็วๆลูกพ่อ
Hey man, okay, I have some awesome news for you.
กดเลขหน่อยสิลูก พ่อมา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 
First of all, we found some vintage audio training cassettes.
มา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 
Dude, these are like prehistoric.
เย้ สวัสดีลูก พ่อ
I think they were like training tapes for like other employees or something like that.
สวัสดีครับ พ่อ พ่อมาส่งผมให้หมดแล้วครับ พ่อ อ๋อเปล่าลูก
So I thought we could like have them playing
<laughs> แค่อยากคุยกับลูกนานๆอ่ะ
like over the speakers as people walk through the attraction.
นั่นแหละครับ ผมเข้าใจละ
Dude, that makes us feel legit, man.
ว่าแต่ผม ต้องมานั่งอยู่ เพื่ออะไรกันครับพ่อ
But I have an even better surprise for you.
พ่อก็รู้เหมือนกันนะลูก
<laughs> You're not gonna believe this. We found one.
<laughs> นะ
A real one.
ได้ข่าวว่าลูกตายยังไง นะ
Gotta go, man.
ผมบอกครับ
Well, look, it's in there somewhere.
ผมก็
I'm sure you'll see it.
โดนหนีบ ตาย
Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found.
หลบหนี พวกเฟรดดี้
Talk to you later, man.
พวกจิก้าบอนนี่ตอนนี้ผมขอไปเยี่ยวแป๊บเฮ้ยเดี๋ยวลูกลูกลูกอย่าเพิ่ง
Hello? Hello, hello. Welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza.
ลูกอย่าเพิ่งไป เยี่ยว <laughs> ลูกอย่า เพิ่งไปเยี่ยว ครับผมกลับมาแล้วครับ
These tapes will provide you with much-needed information on how to handle slash climb into slash climb out of mascot costumes.
ผมกลับมาเยี่ยวเสร็จแล้วครับโอเค ดี มากลูก <laughs> นะต่อเลย ตายตาย นั่นใช่ไหมเอ้ ยเดี๋ยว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 กลับมาก่อน
Right now we have two specially designed suits that double as both animatronic and suit.
ผม เข้าไปซ่อน หลบพวกตุ๊กตา
So please pay close attention while learning how to operate these suits,
พวก บอนนี่เฟรดดี้และชิก้า
as accidents
ไอ้สามตัวนี้แหละ
slash injuries slash deaths
ผม ตายในแต่ภาคสอง
slash irreparable and grotesque maiming
ก็เลยต้องมาสิง อยู่ในร่างนี้
can occur.
เออ
First, we will discuss how to operate the mascots when they are in
ลูกไม่ต้องไปไหนก็ได้แล้วมั้งลูก
Form. For ease of operation, animatronics are set to turn and walk toward sound cues.
ลูก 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 เฮ้ย เฮ้ย
It's an easy and hands-free approach
ลูก ลูก
to making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment slash crowd pleasing value.
เฮ้ยลูก มา สิลูก ลูก เฮ้ย บอล Springtrap
To change the animatronics to suit mode,
Springtrap เฮ้ย
insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer.
ไปไหนวะ ไอ้สัตว์ ไอ้ลูกว่าออกมา
Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts around the sides of the suit, providing room to climb inside.
เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหน เฮ้ยลูก ลูก พ่อ
Please make sure the spring locks are fastened tight to ensure the animatronic devices remain fixed.
ลูกพ่อ ลูกพ่อ
We will cover this in more detail in tomorrow's session.
ลูกพ่อ ลูกพ่อ ออกมาสิ ลูก
Remember to smile.
ครับผมกลับมาแล้ว
You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
ครับ ไปไหนมา ลูก อ๋อ ไปส่องหาแล้วเรา จะไปหาพ่อครับ อ๋อเหรอลูก <laughs> จะไปหาพ่อเหรอ บอกดีๆก็ไม่ได้ อุ้ยไม่ไปอีกแล้ว ไม่ไปอีกแล้ว ผมไปไม่ได้ไปไหนครับ อ้าวไอ้ห่า เบียร์ครับ เปล่าลูก <laughs> นะ โอ้ยเดี๋ยวขอพ่อไปซ่อม audio แป๊บ ครับ เดี๋ยวผมตามไปดูนะครับ ไม่ต้องมาก็ได้มั้ง มาคุยกันต่อ ครับ ผมคุยไม่ได้แล้วครับ กองพ่อพังแล้วครับ กำลังซ่อมอยู่เนี่ยเฮ้ย เอ้ย แม่ม <laughs> มา คุยกันต่อ เอา Springtrap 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 ไปไหนแล้วลูก ลูก ลูก จะไปไหนแล้วลูก ลูก ไม่บอกพ่อก่อนแล้วลูก ครับ <laughs> ผมไม่ได้ไปไหนหรอกครับ เดินลาดตระเวน ส่งเสียงอยู่นั่นแหละพ่อเด็ก โทษทีลูก คือพ่อจำเป็น นะ พ่อจำเป็นจริงๆที่ต้องให้ลูกมาอยู่ในห้องนี้ งั้นเหรอครับ จะให้ผมอยู่ห้องนี้ไม่ได้แค่ไหนครับ5 คืนเลยลูก5 คืนเหรอครับ ผมเข้าใจแล้ว I understand understand บ้านเองดิ เฮ้ย understand แปลว่าเข้าใจครับผม เออ รู้ แล้วว่าแปลว่าอะไรครับ ว่าก็แปลว่าอะไรไง อะไรล่ะครับ เอ้า ก็อะไรล่ะ หาแปลกๆไอ้ลูกคนนี้ ผมหาแปลกหรอครับ เออสิ งั้น เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โหเหี้ยเพลงมาแล้วซะแล้วหรือ งั้นเข้าพอหาขอหาอะไรนิดนึงนะ ยืมมุกมาเล่นแป๊บ อะไรล่ะครับ นะ เดี๋ยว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 ไอ้ลูกคนนี้ ไอ้ลูกคนนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยว ขอถามนิดนึงนะ กาอะไรสีเขียว กาอะไรสีเขียวแล้วครับ กาน้ำสีเขียวหรือเปล่าครับ ผิดแล้ว กระจูโดนประตูหนีบเหรอครับ ไม่ต้องเอาซะเลย เอากาวิ <laughs> หนีทำไมอะลูก <laughs> เฮ้ย มาถามต่อ เอา จะถามเนี่ย พ่อจะถามนะลูก ลูก ครับ งั้นถามใหม่ กาอะไรสีเขียวอีกรอบนึง กระจูโดนประตูหนีบครับ ผิด <laughs> แล้วอะไรล่ะครับ เอาอีกละ ก็ กระจูเคโลโลไง คือรู้ไหมล่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ กระจูเคโลโล <laughs> ขำไปแล้วครับ อ๋อเปล่าไม่มีอะไร ทักทายหน่อย ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ยไม่ใช่มา goodbye พ่อ เดี๋ยว Springtrap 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 <laughs> โอเค เดี๋ยวพ่อไปซ่อม camera system แป๊บนะลูก นะ โอเค ซ่อมเสร็จแล้ว นะตี 5แล้วลูก ตี 5แล้วเหรอครับ ตี 5แล้วก็ไปตีอะไรต่อครับ 6 โมงเช้าไงลูก โอ้ ดูก็จะมีตี 6ตี 7ตี 8 6 โมงแล้วลูก <laughs> กูหาแป๊บ คืน 3นะครับผม โอเค มาทักทายลูกกันหน่อย Springtrap Springtrap
Hello, hello.
ฮัลโหล
For today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques.
Springtrap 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 อยู่ไหนเอ่ย Springtrap
When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit.
โย่ฮัลโหล Springtrap อยู่ไหนเอ่ยลูกพ่อ ลูกพ่อ ตายสีห้อง ลูกพ่ออยู่ไหนเอ่ย
It may take a few moments.
Springtrap ฮัลโหล
Position your head and torso between these parts in a manner where you can move and speak.
ฮัลโหล what's up man
Try not to touch or press against any of the spring locks inside the suit.
ฮัลโหล Springtrap สวัสดี ครับพ่อ
Do not touch the spring locks at any time.
ว่าไงลูก สบายดีบ้างไหมนี่ก็คืน
Do not breathe on the spring locks,
3 แล้วนะ คืน 3แล้วเหรอครับ
as moisture may loosen them and cause them to break loose.
มันช่างไว จังเลย
In case that the spring locks come loose while you are wearing the suit, please try to maneuver away from populated areas before bleeding out,
ผมยังไม่ให้ได้ไปกอด พ่อเลยเนี่ย ไม่ต้อง กอดพ่อก็ได้มั้ง พ่อแค่ มาจับ เฝ้าดูลูก ตลอดเลยล่ะ
as does not ruin the customer experience.
หรอครับ
As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room.
พ่อครับ อะไรลูก คือผมจะ บอกว่า
Every location is built with one extra room
ผมมีเพื่อนนะ ครับ เพื่อนอะไรล่ะ ลูก
that is not included in the digital map layouts programmed into the animatronics or security
เพื่อนตุ๊กตาผมไงล่ะครับ อ้าว อ้าวเฮ้ย
This room attending to customers,
หายพร้อมกันเฉยแล้วแม่งพังด้วยกัน
control the animatronics,
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
as always off camera.
เดี๋ยว
As always, remember to smile.
เดี๋ยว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 
You are the face of Freddy Fazbear's.
เดี๋ยวเดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวนะจ๊ะตะกี้ Springtrap บอกว่าอะไรนะ มีเพื่อนด้วยเหรอ เดี๋ยว Springtrap หมายความว่าไงอะ เพื่อนลูกเหรอ ใครจะมาเหรอลูก ลูก ลูกเอ๋ย ใครจะมาแล้วลูก เฮ้ยลูก ลูก ตอบพ่อก่อนสิลูก ลูกเอ๋ย ตอบพ่อก่อนสิลูก ตอบพ่อก่อนสิ ลูก ลูก พ่อไม่ชอบแล้วนะบรรยากาศอย่างนี้ มันให้มันเงียบเหงา ครับ ผมมาแล้วครับ ไปไหนมาลูก ไปเรียกเพื่อนมาครับ มาทักทายพ่อสักหน่อย อ๋อเหรอ เพื่อนมีใครบ้างอะ เดี๋ยวเขาก็มาเองแหละครับ เหรอ งั้นพ่อจะรอดูแล้วกันเนาะ นี่ก็เพิ่งจะตี 1เอง อ๋อตี 2ละ ครับ ผมไปตามเพื่อนมาแป๊บ ไปตามมาเถอะ ครับ ผมก็ไม่ได้ไปไหนนักหรอกครับ ผมก็ไปตามเรียกเพื่อนอีกทีหนึ่ง อีกละ เป็นไงลูก เจอเพื่อนบ้างไหม เจอครับ เห็นอยู่ประมาณ 2-3 ตัว ไปเรียกอีกทีนึงก็ได้ เอา ไปมาไปมาจังเลย ขยันเดินหรือไงฮะ เดี๋ยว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 เอาอีก พังพร้อมกัน เยี่ยมมาก เฮ้ย เอาชิบหายแล้วพังด้วยกันทั้งคู่ โอ้โห อะไรจะเมฆพีคิงปานนี้ ลูก ลูก Springtrap ฮัลโหล ครับพ่อ ผมไม่ได้ไปไหนหรอกครับ รู้น่า นี่เพิ่งจะตี 3ไงเพื่อน ขอตังค์สัก200หน่อยสิ ว้ายเฮียแม่งพ่อมึงสัส ตั้ง200พ่อวิเฮีย โอ้โห หมีใช่ไหม ใช่แล้วเพื่อนมาต่อคนละ200อ่ะ พ่อครับ เจอเขาแล้วใช่ไหมครับ เออสิ ลูกเองใช่ไหม เพื่อนลูกใช่ไหม ครับ เขาชื่อว่าเฟรดดี้ครับผม เขามาขอตังค์200ถ้าใครไม่ขอ เขาจะพุ่งใส่ พุ่งใส่กูเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้โห อย่าให้มานะเว้ย200ก็200มึงจะให้กูดีๆไม่ชอบใช่ไหม เขาจะมาแบบไม่ค่อยดีแล้วครับพ่อ เขามาชอบเป็นอย่างนี้ประจำ ติดหนี้ทีไร สายทุกที เข้าใจ เข้าใจ ครับ เข้าใจครับลูก เอาที่ลูกสบายใจเลยครับ สบายใจเหรอครับ งั้นผมต้องไปเรียกเพื่อนมาอีกใช่ไหมครับ เออ แล้วแต่เองอะ ก็ผมไม่ได้มีเพื่อนคนเดียวแล้วครับผม มี มากี่คนครับ มากี่คน ก็เยอะเลยแหละครับพ่อ เหรอ งั้นเดี๋ยวพ่อไปซ่อมคอมก่อนแล้วกัน พังเสียพังเหล้า <laughs> จะให้พังเหล้าเป็นชิ้นเป็นยกขยงเลยนะอย่างเงี้ย เฮ้ย error 2 3 4ช่อง ซ่อมไว้เว้ย โอเค Springtrap มาแล้วครับ ยังไม่เจอเพื่อนเลยครับ ลูกตะกี้พ่อเจอแล้ววะ ใครหรอครับ เป็นเด็กที่ชอบ จ่อหน้ากล้องอะ ลูกรู้จักไหม อ๋อ บีบีครับผม บีบี ผู้ใดคือบีบี <laughs> ไม่รู้พ่อไม่รู้จัก เราเรียกพวกเขาเป็นชื่อย่อนะครับพ่อ เขาชื่อเต็มของเขาคือน้องบอลลูนบอย บอลลูนบอย โอ้ ชื่อน่ารักจัง เพื่อนลูกตัวเล็กอย่างนี้เลยเหรอ ทำไมลูกเพื่อน ไม่เพื่อนลูกถึงชอบไปจ่อหน้ากล้องอย่างนั้นล่ะ <laughs> พ่อรู้สึกใจไม่ค่อยดี หรอครับ งั้นพ่อไปซ่อมก่อน โอเค พ่อกำลังซ่อมอยู่เนี่ย จะได้ทักทายลูกตลอดเวลา นะ 5 คืนนี้ Springtrap Springtrap ครับ ผมมาแล้วครับ เออ ค่อยอุ่นใจ ได้คุยกับลูกชาย <laughs> น้ำตาจะไหล 6 โมงแล้ว เย้ มาเริ่มคืนที่ 4 กันเลยดีกว่า ในเวลาเที่ยงคืนตรง โอ้ คืน 4 โอ้ สบายจง เอ้ย ปิดห้องแป๊บ
Hello, hello, hello. There's been a slight change of company policy concerning use of
สวัสดีครับพ่อ อ้าวลูก วันนี้ทำไมมาเร็ว
don't.
จัง
After learning of an unfortunate incident at the sister location involving multiple and simultaneous spring lock failures, the company has deemed the suits
ก็วันนี้ผม ได้พาเพื่อน ใหม่เยอะแยะมากมายเลยครับพ่อ งั้นเหรอลูก <laughs> คนจะเยอะ
temporarily unfit for employee.
เยอะพอสำหรับพ่อหรือยังแล้วลูก ก็
Safety is top priority at Freddy Fazbear's Pizza,
ยังไม่มาก พอนะครับพ่อ
which is why the classic suits are being retired to an appropriate location while being looked at by our technicians.
พ่ออาจ จะ พ่อเดี๋ยวจะเจอ เขาอีกในคืนต่อไป เหรอ
Till replacements arrive, you will be expected to wear the temporary costumes provided to you.
แล้ว ลูกชอบทำอะไรบ้างอะ ผมเหรอ ครับ
Keep in mind that they were found on very short notice,
ผมก็ ตามเลี้ยงไป ส่ง
so questions about appropriateness/relevance should be deflected.
ของขวัญให้เด็กแต่ละคน เสิร์ฟสั่ง พิซซ่าเสิร์ฟ
I repeat, the classic suits are not to be Touched,
ฟาสต์ ฟู้ด อาหาร
activated, or worn.
ขยะให้กับ พวกเด็ก
That being said, we are free of liability.
ๆที่มากินที่นี่นะ ครับ
Do as you wish. As always, remember to smile.
เหรอเ ป็นงานอดิเรกประมาณนี้
You are the face of Freddy Fazbear's.
ครับ เป็นงานอดิเรกซึ่งผมต้องทำเป็นประจำ ต้องใส่ชุดนี้ไปตลอดเวลา ทำงานกับพวกคนอื่นๆทั้งเฟรดดี้ นะ โอเคเข้าใจ <laughs> พ่อหัวเราะผมทำไมล่ะครับผมเขินนะครับเขินอะไรของเองวะเดี๋ยว เขินอะไรของเองเฮ้ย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 อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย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 อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยสวัสดี หนีผมไปไหนล่ะครับเดี๋ยวกูไม่ใช่เพื่อนเองกูไม่ใช่เพื่อนเองไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ What the heck อ้าว เดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โห โอ้โห ผมนี่ลั่นเลย เดี๋ยว ลูก Springtrap Springtrap อะไรครับพ่อเดี๋ยวเมื่อกี้นี่ใครเมื่อกี้นี่ใคร เมื่อกี้นี่ใครเดี๋ยว ลูกกลับมาตอบพ่อก่อน กลับมาตอบพ่อก่อน ลูก ลูก Springtrap ลูก มาตอบพ่อก่อนเดี๋ยว ไอ้ลูก มาตอบพ่อก่อนลูก กำ เมื่อกี้อะไรวะผมนี่ถึงกับโยกหลบเลย โยกซ้ายซ้ายเอวโอ้ย ลูก Springtrap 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 เอ้ย Springtrap Springtrap โอ้โหไม่มาสักที ลูกไปทำอะไรหลบแถวนั้นลูก ลูก โอ้กำ ครับ มีอะไรล่ะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้นี่ใครวะ เมื่อกี้ใครชุดสีดำๆนะ ลูกคุยกับพ่อได้ไหม ลูก Springtrap พ่ออยากคุยด้วย พ่ออยากคุยด้วย Springtrap ไม่พังบ่อยจัง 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 ลูก ลูก Springtrap ครับ เมื่อกี้นี้ไปคุยกับเพื่อนมาแล้วที่พ่อเจอเมื่อกี้ใครล่ะลูก เขาชื่อว่า แฟนทอมปั๊ปเป็ด ปั๊ปเป็ดใครคือปั๊ปเป็ดครับ ปั๊ปเป็ดเขาเป็นหน้ากากตัวตลกครับผมเขาประจำร้านให้กับผม อ๋อเมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ย พ่อนี่ถึงกับโยกหลบเลย <laughs> ครับเขาชอบอย่างนี้เป็นประจำ ทำให้เขามือนิ่งตลอดเขาเป็นแฟนทอมเป็นหน้ากากที่ยืนได้ที่สามารถไปไหนมาไหนก็ได้ตามอิสระของคนที่อยากจะเป็น โอ้เป็นหน้ากาก ว่าไงพวกมีตังสัก200หรือเปล่าฮะ ว่าไง ทักทายผมหน่อยสิ หมี มึงนะใช่ไหม เฮ้ยพวกขอตังค์สัก200หน่อยสิ นะ จะเอาไปซื้อยาน่ะซื้อยาบ้าพ่อตัวเองดิ เออไม่เอาก็ได้ ใจร้ายจุงเบย ใจร้ายบ้านเองสิวะ ไม่มีเงิน200เว้ยขอ200เอาของเอง เอา เฮ้ย เดี๋ยวลูก หมีมาขอตังค์พ่ออีกแล้วลูก หรอครับ เขาชอบขอเป็นประจำเลย บอกว่าเอาไปซื้อยา เอามาเป็นยารักษาโรค กินแล้วหาย คอยดู มันใช่หญ้าเหรอลูก มันใช่หญ้าเหรอใช่สิครับพ่อ มันเป็นหญ้าครับผมมันเป็นหญ้าชนิดพิเศษ ที่กินแล้วมันเขาเรียกที่เขาเรียกว่าเป็นสูบบุหรี่ เดี๋ยว น้ำมันกัญชาไม่ใช่เหรอ ก็ประมาณนั้นครับผม หมีเขาชอบสูบกัญชา กัญชามันดีต่อสุขภาพ มันดีตรงไหนวะฮะ มันดีตรงไหนของเอง เอ้ยเพื่อนอย่าดูถูกกันสิเพื่อน แค่200 บาทเองนะเชียวนะ200 บาทเนี่ยมันมีค่ามากเลยเทียวแล้วละพวก เหรอ ไอ้นี่ เอ้ย โอ้พัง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  พัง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  พังพังพัง โอ้ตีสี่ตีหกแล้ว โอ้สวัสดีเช้าวันสดใสถุยไม่ใช่แล้วครับผม โอเค Springtrap ลูกพ่อ
Hello, hello. This is just a reminder of company policy concerning the safe room.
สปริงแท็บ สปริงแท็บ ฮัลโหล
The safe room is reserved for equipment and or other property not being currently used and as a backup safety location for employees only.
สปริงแท็บ สปริง แท็บอยู่ไหนลูก สปริง แท็บ สปริงแท็บ
Not a break room and should not be considered a place for employees to hide
ไม่ออกมาสัก ที ไม่มาสักทีเลยสปริงแท็บ
and or congregate. And under no circumstance should a customer ever be taken into this room
สปริง แท็บ
and out of the main show area.
สปริงแท็บอยู่ไหน
Management has also been made aware that the Spring Bonnie animatronic has been noticeably moved and would like to remind employees
สปริงแท็บออกมา สิลูก สปริงแท็บเอ้ากำ
this costume is not safe to wear under any circumstance.
ไม่ลูกเราหายไปไหนทุกทีมา นี่จะทักทายกูตลอด
Thank you, and remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's.
ไป ไหนวะ หรือว่าแม่งไปสูบกัญชากับพวกไอ้พวกหมีอะไรอย่างงี้เปล่าเนี่ย สวัสดีครับพ่อ อ้าว ไปไหนมาลูก อ๋อ ผมก็ไปส่งเพื่อน ตามเพื่อนอีกเรื่อยๆครับผม เหรอ ตามเพื่อนมาอีกไหนแล้วล่ะลูก ก็ไม่มาแล้วครับพ่อ เมื่อกี้ก่อนหน้านั้นพ่อก็เจอ Puppet แล้วก็ Freddy ดีนะ หมี ใช่ มาขอตังค์พ่ออีกแล้ว 2-3 ครั้งแล้วเนี่ย อีกครั้งแรกนี่แค่ตกใจนะ ไอ้ที่เหลือครั้งต่อไปนี่กูไม่เว้นแน่ แต่ให้ผมไปตามมาเขาอีกไหมครับพ่อ แล้วแต่ลูก เอาที่ลูกสบายใจ ครับ เอาให้ผมสบายใจ และพ่อสบายใจด้วย สรุปว่าจะเอาให้สบายใจทั้งคู่เลยใช่ไหม หือ ก็ น่าจะประมาณนั้นนะครับพ่อ นะ ไม่ไปกัน นะ ลูกจะมีอะไรล่ำลาก่อนไหม ถ้าเกิดว่าจบคืนนี้ไปจริงๆอ่ะ คืนนี้เหรอครับ คืนนี้ ถ้าเป็นไปได้ เราจะได้เป็นพ่อลูกกันอีกหรือเปล่า ได้เป็นสิลูก ได้เป็นตลอดเลยล่ะลูก <laughs> นะ เหรอ เป็นตลอดเลยล่ะลูก พ่อนี่ปลื้มใจเหลือเกิน นะ เหรอครับ ถ้าเป็นคืนสุดท้ายแล้ว ผมจะอยู่ยังไงถ้าเกิดว่าไม่มีพ่อ ไม่ต้องห่วงลูก ลูกมีเพื่อนตั้งเยอะตั้งแยะ ทั้งหมี พี่เป็ด พี่กระต่าย หมา ปั๊บ ไอ้หน้ากาก นะ ลูกอ่ะ เพื่อนเยอะ พ่อไว้ใจ แต่ละคน ว่าไงพวก คิดถึงผมบ้างหรือกันหรือเปล่าครับพี่น้อง ผมมาขอตั้ง200เพื่อมาเป็นนายกรัฐมนตรี สนใจบ้างหรือเปล่า เฮ้ย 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 โอ้ สวัสดีครับพ่อ